เฮ้ย
โอเคนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ดีใจด้วยพี่
Freedom TV นะครับกับผมนะครับ Achi นะครับหรือที่น้องๆรู้จักกันดีกับพี่ Achi นะครับ โอเควันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปรับเสียงไมค์เพิ่มเสียงไมค์นะฮะ โดยที่บางคนนะน้องๆนะฮะอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของระบบโปรแกรมมากนักนะครับผม ก็วันนี้นะฮะ พี่ก็จะมาแนะนำในเรื่องของโปรแกรมนะครับผมโปรแกรมนะฮะ โอเค เราไปที่ตัวลำโพงตัวเล็กๆตัวนี้ฮะ เนี่ย speaker ตัวนี้ฮะโดยผมจะคลิกขวานะฮะ คลิกขวาที่ตัวลำโพงนะปุ๊บ มันจะขึ้นมานะฮะเนี่ยฮะ Open Volume Mixer Playback Lyrics ผมเข้าตัวนี้ฮะ ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับกดตัวที่2นะฮะ ดูฮะ แล้วเรากดเข้าไปที่รูปที่เป็นไมโครโฟนนี่แหละฮะกดเข้าไป double click เข้าไปนะฮะเนี่ยครับ ดูฮะเนี่ยครับ ตัวที่2เนี่ยฮะ ตัวที่3เนี่ยฮะกดเข้าไปตัวที่3นะครับ เนี่ยครับคือการกดเพิ่มเนี่ยฮะกดเพิ่มตัวนี้ฮะ ผมจะกดเพิ่มตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ กดเพิ่มไปเลยเอาให้สะใจไปเลยฮะกดโอเคนะครับ โอเคเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับคือการตั้งค่าใหม่นะครับอันดับ เรื่องที่2นะฮะ เรามาพูดถึงเรื่องของการล้างขยะนะครับทางในตัวเครื่องนะครับผมซึ่ง พี่ Achi จะแนะนำน้องๆนะฮะ ดูฮะ ให้เรากดเปอร์เซ็นต์นะฮะที่ช่องสแกนตัวนี้นะฮะกดสตาร์ทแล้วจะมีช่องเล็กๆนะฮะ Windows 7 Windows 8 นะฮะ ซึ่งของพี่เองจะใช้ Windows 8 นะครับผม โอเคเรามาดูนะกดคำว่า TEMP นะฮะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยฮะ แล้ว ดูตัวนี้ฮะ จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า temp นะฮะให้เรากดเข้าไปเลยฮะ ข้างในนี้คือขยะทั้งหมดเลยนะครับให้เราลบไปเลยฮะเนี่ยครับ ให้เรากดลบไปเลยนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจนะครับกดลบไปเลย โอเค ลบให้ออกนะฮะลบให้ออกเลยนะครับเมื่อเราลบเสร็จแล้วนะฮะ มาลบซ้ำเลยนะฮะที่ถังนะฮะ เรียบร้อยฮะหลังจากนั้นนะครับผม ถ้าหากเรามีโปรแกรมCC Cleaner นะฮะให้เราเปิดขึ้นมาเลยนะครับผม โอเค กดตัวนี้ก่อนนะฮะ กดเข้าไปแล้วนะ ดูนะฮะ วันนี้แนะนำ นิดๆหน่อยๆเทคนิคนะฮะนิดๆหน่อยๆนะฮะเรื่องของการปรับเสียงไมค์นะฮะ โอเคเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วกดฝั่งนี้นะฮะ Run Cleaner กดเข้าไปนะครับ ซึ่ง โปรแกรมตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะเยอะแยะมากมายฮะ ก็พิมพ์คำว่า CC Cleaner Full คือตัวเต็ม โอเค Run Cleaner อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บเรียบร้อยฮะอีกครั้งหนึ่งอ่ะเอาให้มันสะอาดสะอ้านเลยอ่ะ ปื๊ดอ่ะถือว่าเรียบร้อยแล้วไปที่ขั้นที่2นะครับไปที่ registry นะฮะกดเข้าไปกด scan for ISUS นะครับอ่านว่า scan for ISUS นะครับไม่ใช่ scan for ISUS นะครับ โอเค มาแล้วฮะ เข้ามาแล้วปื๊ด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 เสียงไก่ขันไก่ขันไก่จะขันทำไมเนี่ยโอเค วันนี้ไม่ได้เมายากันยุงนะ วันนี้เฉยๆนะครับผม ปื๊ด เสร็จ เรียบร้อยฮะ จากนั้นนะฮะกดตัวนี้ฮะ ตัวที่2นี่แหละครับกดเข้าไปฮะกด yes โอเคกด save แล้วก็ไปที่ เนี่ย fix all ตัวนี้ฮะ เรียบร้อยไหม เนี่ย สแกนอีกครั้งหนึ่งดูดิ เรียบร้อยฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนที่3นะฮะในการทำความสะอาดเครื่องนะขั้นตอนที่3ก็คือเปิดนะครับ double click ไปที่ My Computer นะครับผม สมมุติว่าเราจะ ทำความสะอาดไดรฟ์ C หรือว่าไดรฟ์ D นะฮะให้เราติ๊กไป1ครั้งผมจะ ทำความสะอาดไดรฟ์ D นะฮะซึ่งเป็นการล้างขยะนะครับติ๊กไป1ครั้งนะครับคลิกขวานะครับผมแล้วก็ ไปที่ property นะข้างล่างนะครับผมกดเข้าไป ให้เรากดไปที่คำว่า tools นะฮะแล้วจะมีขึ้นคำว่า check now กดเข้าไปฮะ check now นะฮะ เอ๊ะอะไรขึ้นมา มันจะขึ้นมาอย่างนี้ฮะเป็นเครื่องหมายถูกนะฮะบริเวณตรงนี้มันจะเขียนคำว่า automatic นะฮะ ให้เราติ๊ก automatic ออกนะฮะติ๊กออกนะฮะแล้วกดสแกน ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ scan for an item อะไรเนี่ยแหละแล้วกด start ครับผม กด start ปั๊บ นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานให้มันเสร็จนะครับเรียบร้อยนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่นี้นะครับเครื่องของน้องๆก็จะ เร็วนะฮะแล้วก็แรงนะครับผม วันนี้นะครับรายการ Freedom TV นะครับกับผมนะครับ Achi ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก็แล้วกันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ